ถึงแล้ว เสียงได้ยินเสียงพระสวดมนต์แล้ว
จงเป็นผู้ไม่มีเวร อาพยาปัญโยโหติจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งสรรพสัตว์ อานิโค ติจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สุขีอัตตานังปริหารามิจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุข สัพเพสัตตาเวราโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร สัพเพสัตตา
มาจากจังหวัดไหนเนี่ยลูกสาว
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้ง
จันทบุรี โอ้ย
ขอบพระคุณหลวงพ่อบอกให้หนูน่ะตัวเบาขึ้นเขา อนุโมทนาบุญนี่มีแผ่นทองอยู่ในถาดนะปิดทองหลวงปู่เขียนนะร่มแดงๆอ่าหยิบได้เลย มีปิดทองหลวงปู่เขียนจ้าอยู่ในต้อนรับลูกหลานเลย อ่าลองดูหน่อยสามสี่คนนี้ที่นั่นเราเดินวิ่งวิ่งแล้วดูคนนี้ไปตามหลังหนูไม่เชื่อหลวงพ่อไปดูสิ บอกนี่นะบอกว่าตัวแข็งแรงเดินขึ้นเขาตัวเบาๆนะ เดี๋ยวดูสามสี่คนจะเดินตามหลังหนูไม่เชื่อหลวงพ่อ เป็นไงได้ยินกันอีหอบไหมเรา เหลืออีกหกร้อยสิบเมตรครึ่งกิโลไหมเนาะจะถึงเรายังไม่จะออก
เอาสิ
อ่าเป็นยังไง
เดี๋ยวหันกลับ
เขาจะไปกันแล้วนะ
ข้างหลังด้วย โอเค ลูกสาวก็หยอดตู้กัน
ของที่พอเป็นของข้างหลัง
แม่ใช้แหวน สาธุ สาธุ สาธุค่ะทุกคน ตอนนี้ จุดซอฟ จุดซอฟ เดินสบายสบายค่ะทุกคน
เขาคิชฌกูฏนี่มีทั้งหมดกี่ลูก เขาใหญ่
ฮึบ สาธุ สาธุ ใส่แมสด้วยครับ <laughs> อันตรายทางไม้ชำรุดห้ามเข้า จะเป็นสะพานไม้ยาวๆเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ไม้ชำรุด ห้ามเข้า ให้เดินมุมนอกกันค่ะ เขาติดป้ายดักไว้เลย สะพานไม้ชำรุด ให้เดินบนดิน อุ้ย เดินบนดิน ก็ให้ระวังสะดุดรากไม้
หัวชั่วโมง
<laughs> โดนไปแล้วหนึ่งคน หนึ่งตุ๊ก
โดนพัสดุเหรอคะ
สะดุดรากไม้ มัวแต่ถ่ายไม่ได้ ต้องมองทางด้วย ขึ้นขึ้นลงลง ลงแล้วขึ้นใหม่
พยายามเดินทางตรงไว้นะ
เขาทำทางปูนไว้ดีมากเลยค่ะ พุทโธธัมโมสังโฆ อิติปิโสภะคะวาโยนเหรียญค่ะทุกคน อธิษฐานแล้วโยนให้เข้า พานดอกบัวหน้าพระพุทธค่ะ หน้าพระพุทธรูป
ขาลงมาน่าจะไม่สวยแบบนี้แล้วฟ้าจะสว่างกว่าเดิม
สวยงามมากมองไปข้างล่างค่ะทุกคน สวยงามสวยงาม ภาพวิวเห็นไกลๆ สวยสวยสวย
นี่มาถ่ายมุมนี้เนี่ย
ไปอีกไปอีก
มันจะไม่มีสายไฟบัง
อันนี้ก็คือเห็น ธงปลิวไสวอยู่ข้างบนค่ะ
นี่มายืนตรงนี้
เออมุมนี้สวยเนาะ สวยสวย ทางขึ้นพระบาท ประตูสวรรค์แล้วค่ะทุกคนไป ขึ้นประตูสวรรค์ด้วยกัน แอลกอฮอล์ แล้วก็ขึ้นประตูสวรรค์